แขกรับเชิญวันนี้ค่ะ หลายคนบอกว่าเขานี่เป็นเพลย์บอยเขานั้นเจ้าชู้พอไปบอกงี้ใส่เขาก็บอกไม่ใช่อุ้ยปฏิเสธคอแข็งเป็นเอ็นเลยค่ะคุณคะเอาอย่างนี้ละกันจะใช่หรือไม่ใช่วันนี้ผู้หญิงทุกคนต้องดู คุณผู้ชายห้ามปิดทีวีเด็ดขาดเพราะวันนี้เขาจะมาบอกเลยว่าผู้ชายเจ้าชู้ในทุกวันนี้มันมีการอัปเดตและอัปเกรดกันอย่างไรบ้าง ขอเชิญพบกับคุณวิเชียรกุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้า
สวัสดีครับพี่แม่
เชิญนั่งครับคุณ
ครับผม
ตกลงยังไงครับคุณเจ้าชู้เพลย์บอยตกลงยังไงยังเป็นอยู่ไหม
โอ้โห คืออย่าใช้คำว่าเจ้าชู้เพย์บอยดีกว่าสมัยก่อนผู้หญิงเรียกผมว่าเลวครับ
ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกแนว
แค่นั้นสั้นๆ
ออกแนวแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องแปลความเยอะ
เลวแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้หายเลวแล้วเดี๋ยวนี้หายใช่ใช่เป็นเด็กดีแล้วจุบูจุบู
เหรอเหรอ เหรอ หรือแค่ว่ายังจับไม่ได้
อันนี้ไม่รู้นะ ติดตามกันตอนต่อไป
ถามหน่อยผู้ชายเจ้าชู้มันดูยากไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าผมว่าผู้ชายเนี่ยมันจะมีความเจ้าชู้อยู่หลายระดับพี่ถ้าเจ้าชู้ระดับเทพเนี่ยดูยากมาก
เหรอ
เหมือนพวกคำว่าเสือซ่อนเล็บไง
อ๋อเหรอ
จริงๆแล้วเป็นเสือแต่ว่าดูแล้วเหมือนลูกแมว
อ๋อเหรอ ทำดูเชื่องเชื่องเสื่องเสื่องติ๋มติ๋ม
ใช่ ใช่ ระดับความเจ้าชู้เนี่ยจากที่ผมแบบดูเพื่อนๆในกลุ่มมานะครับจะมีประมาณ3ระดับ
เอามี3ระดับความเจ้าชู้
ใช่
ระดับแรกก่อน
ระดับแรกเนี่ยเพิ่งหัดเจ้าชู้นะครับทำอะไรก็อาจจะยังไม่มือโปรก็อาจจะลนลาน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อย่างสมมติว่าผมกับพี่แม่เป็นแฟนกัน ผมมีกิ๊กอยู่ แล้วก็ขับรถไปกินข้าวกันนะตัวเอง สักพักนะครับสายเข้า หน้าอีชะนีนั่นขึ้นมาเลย
หูตายแล้ว
เดิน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 
แสดงว่านี่แสดงว่ายังไม่มีประสบการณ์มากจะไปเมมหน้าผู้หญิงทำไมเล่า
ใช่ ไม่บางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะไม่ได้โทรมา นึกออกไหมแต่ว่าเด็กคนนี้อาจจะยางแตกรถเสีย
ต้องการความช่วยเหลือด่วน
ถูกต้องจึงจำเป็นต้องกดโทรหาเราที่เป็นที่พึ่ง
แต่เราเดินอยู่กับแฟนอยู่
ใช่ปั๊บหน้าชะนีเด่นขึ้นมาเดิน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 
เอาละเอาละ
นะครับ นาทีนี้เนี่ยคือผู้ชายมือใหม่จะเลือกที่จะไม่รับสาย
ก็ให้มันดังขึ้นไปอย่างนั้นน่ะ
ใช่แต่อาจจะปิดเสียงยื่นมาปิดเสียงปุ๊บแต่
อุ้ยฉันอยู่ข้างๆฉันเห็นเลยสิฉันก็เห็นอ้าวทำไมไม่รับอ่ะ
ใช่ก็มีพิรุธไงพี่อันนี้คืองานเข้าแล้ว แต่ถ้าถัดมาเจ้าชู้มากขึ้น จะรู้แล้วมันต้องเปลี่ยนระบบคือเมมเบอร์ต้องเมมเป็นชื่อคนอื่น
ชื่อผู้ชาย
ตาสีตาสา daddy บ้างมามีบ้างอะไรว่าไปเรื่อย
แล้วเวลาพ่อจริงโทรมาไม่งงเหรอตกลงนี่พ่อหรืออะไรกันแน่เนี่ย
ไม่เขา มันจะมีใส่แบบพวก dot จุดจุดอะไรอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
หรือแบบยุคนี้จะมีรูปหัวใจอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เราก็ต้องจำให้ได้
ใช่จำได้
นี่แม่เราจริงหรือว่าแม่เราปลอม
บางคนมีพ่อ 7-8 คนเลยนะฮะ
เหรอ
เพื่อนผมบางคนมีพ่อ 7-8 คนเลย
เอะอะพ่อโทรมายั้นเลย
ใช
เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคะต้องลองสังเกตนะคะว่าผู้ชายเราบุพการีหมั่นโทรหาบ่อยเกินไปหรือเปล่า
่ ระดับเทพเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะ เป็นคนที่มีทักษะยิ่งกว่าพิธีกรอีกนะครับ
จริงเหรอ
เป็นแบบมโนเป็นแนวมโนได้
เออเออ
สมมติว่าผมอยู่กับพี่แม่เป็นแฟนกัน
เออเออเออ
ขับไปกินสุกี้กันตัวเอง
จ้าจ้าจ้าไปจ้า
ตื้อดื้อดื้อดื้อมีเด็กอยู่ประมาณ5คน
โอ้โทรมาอีกแล้ว
อัตราเสี่ยงความตายสูง
เออ
ขับอยู่ปั๊บสายเข้าแต่นี่ระดับเทพแล้วเมมเป็น daddy แล้ว
เออเออ
daddy 2 จุด
เออรู้ละ
คนนี้อยู่รามอินทรา มาแล้ว
เออ เออเออเออต้องจำได้ด้วยสมองต้องดีด้วยนะผู้เจ้าชู้เนี่ย
ใช่เพราะเวลาจะใช้งานเนี่ยต้องจำให้ได้คนไหนอยู่ตรงไหน
เออ เออเออเออ
พอโทรมาปั๊บไอ้มืออาชีพจะรับเลยแบบอ๋อป๊าป๊าโทรมาตัวเองเขารับสายกันนะ
เออ
บอกแฟนด้วย
เออบอกด้วย
วิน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 
แล้วคุณรับต่อหน้าด้วย
รับต่อหน้า
เอาแล้วพูดไงอ่ะ
คุยก็แบบคุยกับพ่อเลยแต่จริงๆข้างในเนี่ยคือน้องรามอินทราน้องส้มรามอินทรา
อ๋อ แล้วก็ฟอร์มเหมือนคุยกับพ่อ
เหมือนคุยกับพ่อเลย
พ่อว่าไงเออว่าไงแต่พ่อเนี่ยเสียงอย่างนี้เลยนะอะไรอะคะพี่ แต่เสียงก็แหลมออกไปเลย นี่ฉันจะบอกเทคนิคอย่างนะเวลารับโทรศัพท์นะอีผู้ชายอย่ารับหูซ้ายนะ
ครับ ทำไมฮะ
ก็ลำโพงมันอยู่ด้านติดกับผู้หญิงอะสิ
มืออาชีพเนี่ยรับปุ๊บกดสไลด์ปิดเสียงทันที
อ๋อ
คุยกันเสียงตัวเองยังไม่ได้ยินเลยแต่ก็มโนพูดตามบทไป
อ๋ออย่างนั้นเลย
ถูกต้องครับ
แสดงว่าคุณต้องไม่แคร์กิ๊กเด็กอะไรที่อยู่ในสายเลย
ใช่ถูกต้อง
นี่กิ๊กมันไม่งงเหรอพี่พูดอะไรของพี่พ่อเพ้ออะไรของพี่เนี่ย
มันก็จะงงแต่ว่าพอเมื่อเรา ไปส่งแฟนเราเสร็จ
อยู่คนเดียว
เราก็โทรกลับไป
อ๋อต้องเคลียร์เหรอ
พวกนี้โทรกลับไปนี่คือเป็นการเตือนสาวๆเด็กๆนะ
อ๋อ
โทรกลับไปบอกเอ้ยเมื่อกี้สายเขาลั่นออกไปเหรอเมื่อกี้พี่ประชุมอยู่แล้วก็คุยกับคุณพ่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
น้องเขาก็จะอ๋อเขาก็ว่าตัวเองทำไม คุยเรื่องพ่ออะไรอยู่นั่นน่ะอะไร
อ๋อนี่คือแบบว่าไปโกหกอีกด้านหนึ่งด้วยอีก
ใช่ใช่
โอ้นี่มันเลวจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้วจริง ไม่เพื่อนผมเล่ามาให้ผมฟัง
โอ้โห อ๋อนี่คือเรื่องเพื่อน
ใช่เรื่องเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องตัวเองเลย
ไม่มีผมไม่กล้าทำหรอกอะไรแบบเนี้ย
โอ้คุณไม่มีทางทำอะเนาะเออ
ใช่เพราะฉะนั้นในทางกลับกันถ้าสาวๆคนไหนที่แบบไปรู้จักกับหนุ่มคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้าง
เออเออ
perfect
เออ
ดูหล่อดูรวยมีสไตล์แต่เขาบอกเขาไม่มีแฟน แล้ววันหนึ่งเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
รับโทรศัพท์มาแล้วคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
มาสายลั่นใส่เงี้ย
เออ
แปลว่าเขาอยู่กับเมียเขาแน่นอน
อ๋อเขาแคร์คนนู้นมากกว่าแคร์เรา
ใช่ถูกต้อง
เออ
อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆของหนุ่มๆ
พอ หมู่สิไปเฮียนเมืองนอก อยากไปนำหมู่บอกว่าอย่างนี้
เออ